วันนี้ทำขาหมูต้มยำกันค่ะ เมนูง่ายๆของบ้านหนูค่ะ เครื่องต้มยำตามนี้เลยนะคะ ขาหมูที่โลตัสค่ะ เอาเครื่องต้มยำลงหม้อได้เลย พอน้ำเดือดก็ใส่หมูได้เลยค่ะ เราให้หมูสุกก่อนค่อยปรุงรสนะคะ
ฉะนั้นหนูควรจะตั้งใจเรียนนะลูก
เติมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ เติมตามชอบใจนะคะ
เอาหน่อยหนึ่ง เออ อ่ะปิดกล้องเลย
เติมน้ำมะขามเปียกตามชอบนะคะ คนคนคน มาคั่วพริกกันค่ะ คั่วให้หอมๆเลยนะคะ จะได้แบบนี้เลย เติมความเผ็ดให้กับต้มยำค่ะ
พอมากพอน้อยจ้า
น่ากินไหมคะทุกคน
ทุกวันนี้พ่อกินข้าวแค่นี้เองเรียนเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ